นะครับมาดูเหรียญ หลวงปู่เฮง นะครับ เหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อรูประฆัง นะครับ หลวงปู่เฮง เหรียญหล่อนะครับ จำพ.ศ.ไม่ได้นะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่เฮง ดูก่อนชมก่อนนะครับ เหรียญหล่อรูประฆังนะครับ ชื่อเสียงโด่งดัง นะครับ ด้านหลังจะเป็นยันหยิกนะครับ นี่ด้านหลัง นะครับท่านออกวัดอุดม รังสีนะครับ เหรียญหล่อ ผสมทองผสมโลหะทุกอย่างนะครับ ผสมทองคำด้วยนะครับนี่เม็ด ทองคำนะครับเป็นทองคำ สวยงามจริงๆนะครับ ของเก่านะครับที่หล่อ หลวงปู่เฮงนะครับ เฮงๆรวยๆ สวยงามจริงๆ เนื้อทองผสมนะครับ จำปีไม่ได้นะครับ ดูมือท่านดีครับ เหรียญนี้หายากนะครับ เหรียญหล่อรุ่นนี้หายากนะครับ เหรียญหล่อนะครับ หล่อเลยนะครับ สุดยอดนะครับ ทองผสมด้านหลังยันหยิกนะครับ โทรศัพท์ก็ไม่ชัดเลย เป็นเหรียญหล่อ ทองผสมนะครับ โทรศัพท์ก็เอาดีไม่ได้เลยไม่เห็น มองอะไรก็ไม่เห็น หลวงปู่เฮง เป็นพิมพ์ รูประฆัง นะครับ สวยงามมากนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ